นะครับ ล่าสุดวันนี้นะครับเชลซีเตรียมเดินหน้าเสริมทัพครั้งใหญ่ อย่าถามนะว่าเชลซีมีเงินเท่าไหร่อ่ะ รวย ผมบอกให้ว่ารวยมากนะครับอันนี้เขามีเงินแบบหูเยอะแยะเลยแหละนะครับเชลซีเตรียมเดินหน้าเสริมทัพครั้งใหญ่ในช่วงซัมเมอร์นี้ โดยเล็งคว้าสองดาวรุ่งพุ่งแรงอย่างเจมส์แทฟฟอร์ด ผู้รักษาประตูของเบอร์ลี่นะครับอันนี้ก็ต้องแข่งกับแมนซิตี้เองนะเชลซีจะคว้าเจมส์แทฟฟอร์ดนะครับเป็นนายประตูคนใหม่เพื่อไปเล่นชิงแชมป์สโมสรโลกรวมถึงเอ็มมานูเอลเอเมกา ของสตาร์บุกสตาร์บุกก็เป็น partner ของเชลซีซื้อถูกแน่นอนนะครับทีนี้ในส่วนของเจมส์แทฟฟอร์ดเนี่ยนะครับวัยยี่สิบสองปีเนี่ยเป็นกำลังหลักที่ช่วยให้เบอร์ลี่เนี่ยคว้าแชมป์อ่าคว้าแชมป์ แชมเปี้ยนชิพฤดูกาลนี้นะครับโดยเก็บ clean sheet ยี่สิบเก้า นัดนะจาก สี่สิบสี่ นัดที่เล่น ท่านเชื่อไหม